เพิ่มน้ำหนักจ้าเพิ่มน้ำหนัก ความอ้วนนิดๆหน่อยๆลูกชิ้นจ้าลูกชิ้นย่าง มากินนำกันเด้อลูกชิ้นย่างแซ
กิน่ข้าวกินข้าว
บๆอันนี้เกี๊ยว ไข่นกกระทา อันนี้ลูกชิ้นปลาชุบแป้ง ข้างล่างลูกชิ้นไก่ ลูกชิ้นปลา คอลลาเจน อันนี้ก็อะไรอะ
โรน่า
โบโลน่าชุบแป้งจ้า
วรนาพริก
มากินนำกันเด้อค่ะเด้อแซ่บๆ
ไม่พริก
น้ำจิ้มแซ่บมากเลย เผ็ด สามรสเลยค่ะน้ำจิ้มเขาข้างล่างก็
พริกเขียวนิดๆ เพิ่มน้ำหนักนิดๆ
ข้างล่างก็ราดราดแตงกวาแซ่บๆจ้า ส่วนนี้ก็ของเด็กน้อย เด็กน้อยกินไปแล้วชีสสองไม้ อันนี้ไส้กรอกอีสานนี่เต้าหู้ปลา ไข่นกกระทา นี่ค่ะกินไปแล้ว น้ำจิ้มของเขากินกับข้าวค่ะ เมนูง่ายๆค่ะของเรา มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า สวัสดีนะคะ
โอ้ย